สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาแนะนำ Honda Jazz นะคะ รถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ ทุกท่านเหมาะสำหรับการใช้งานอย่างดีเลยนะคะ รูปโฉมสวยงามค่ะ คันนี้เป็น Honda Jazz ปี ศูนย์สี่ เกียร์ออโต้ ราคาเพียง เก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน ราคานี้นะคะบอกได้นะคะว่าขายตัดก่อนเก็บงานค่ะ เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะคะ สีสันรอบคันนะคะ มีแลกเกอร์เริ่มลอกนะคะ บางชิ้นนะคะต้องเก็บงาน เครื่องเกียร์ดีค่ะ แอร์เย็น ภาษีปี หกสี่ นะคะ ภายในยังสวยงามอยู่นะคะคันนี้ ล้อแม็กสวยๆนะคะ ขอบ สิบห้า ดอกยางยังดีอยู่ค่ะ ใช้งานกันได้ยาวๆนะคะ วิ่งทางไกลสบายๆนะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาท ราคานี้สามารถดูรถได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ พิกัดการดูรถยนต์คันนี้นะคะ ได้ที่ตัวเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อเข้าไปได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะทุกท่าน Honda Jazz นะคะ เก้าหมื่นแปดพัน บาท เกียร์ออโต้ เจ็ด สปีดนะคะ โทรคุยกับผู้ขายโดยตรง และนัดดูรถทดลองขับประกอบการตัดสินใจ ถ้าถูกใจนะคะ เดินทางไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ ไม่แนะนำให้โอนมัดจำล่วงหน้าเพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเอง สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ